ผมไม่มีวัดช็อตวะ
ไอ้เฟริสพี่ตรงนี้ตรงนี้ ตาย
แตกเพื่อนแตกแตก โอ้ยอยู่อยู่ท้ายนี่หนึ่งตัวเพื่อนทิศเอ็น นี่ใครโดนน่ะ อยู่กลางแม่น้ำหมดเลยอ่ะมันจำได้ว่าที่วันนั้นที่วันนั้นเราโดนอาก้ากับเปโต
อืม
อ่าอยู่อยู่ในอยู่ในนั้นอ่ะตัวหนึ่งนะเพื่อน
ผมโดน
สแกนให้ทีปอนมีมีมีอยู่ตรงท้ายเลยอ่ะหน้าต่างท้ายสุด แล้วก็อีกสามตัวกำลังมาทิศเอ็น
โอเคแต่ไม่มีแท็บ
มีแถบเหรอ
ผมโดนในพิษอะไรสักอย่าง
เชฟมึงเข้ามาข้างในได้แล้ว
พี่เล่นเล่นให้ผมหน่อยเล่นให้ผมหน่อยผมติดพิษ โอ้ยพี่มันมาตรงนี้แล้วนี่ไง เข้าผมเข้าไม่ได้ติดพิษผมล็อกไอ้เฟริสอยู่
มันไปทางนู้นเพื่อนรอ
ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้ไอ้ตัวนี้แหละ
แป๊บแป๊บแป๊บ ชุบอยู่ชุบอยู่โอ้ชุบไม่ได้ปอมึงต้องชุบอ่ะ
เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล ไปอยู่ตรงใต้สองตัวเลย
ผมลุกขึ้นมาผมซัดเลยนะพี่โดดลงเลย
โอเค
แตกเพื่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งสวย ลูกซองยิงใส่ผมอยู่ไอ้ไอ้เหงียนไอ้เหงียน
ตาย
สวยพี่สวย ตรงตรงผมเลยตรงผมเลยตายตาย
แตก
หมดหมด
เหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนข้างใน
ทีนี้หมดละ
มันอยู่ข้างในเพื่อน
ดูแล้วดูแล้วอ้อมไม่อยู่อ้อมไม่อยู่ สวยพี่ปอน
สแกนหน่อย
ด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สแกนอยู่
ไปงั้นแต่
ตายตายตาย
เคลียร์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 
มีข้างล่างตัวนึงนะแชมป์นะระวังนะ
ใช่พี่ โอ้รูมันเปิดเยอะว่ะ สวยมากพี่
แตก
มีตัวนึงมีตัวนึง
แตกหนึ่ง
ตันข้างล่างมีตัวนึง
โอ้ย
แม่งยิงเข้าหัวเลยผมก็ ตัดมันไปเม็ดหนึ่งเหมือนกัน ชุบได้พี่
นึกติดผี
สวย เวียนนี่เลย
พี่ปาระเบิดไปมันไม่โดน
พี่พี่ผมอยู่ด้านนอกนะ
อะไรของมันวะ
ขวาพี่บอล
ไอ้เหี้ยเอ้ยซ้ายขวาเลย ตัวหนึ่ง สวยข้างนอกมีอีกตัวหนึ่ง
ข้างนอกตรงนี้
ตาจุดไกลพี่ได้ปะ
แป๊บนึงพี่
สวย
หมด
สวย
สแกน
แกแน่ หมดหมดหมดเก็บสาม <laughs> แตกเพื่อน
ตัวไหน
ในห้องน้องชั้นบน
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดกูไม่เต็ม ไอ้เหี้ยวอลแบกยิงกู
อ่า
เฮ้ย มาแล้ว โดดลงไปแล้ว
จุดลง ซ้าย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  สวย ตาต้องรีบมาตา อย่าให้มันชุบอะ ขวา
แป๊บนึงพี่ช้า
สวยโอ้โห
แล้วทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรอ่ะ
เอ้าอ๋อมันมีตัวนี้สองตัวเว้ย
จี จี ว่ะ
ไม่ฟรีมันเป็นกำแพงผมบอกแบงไม่ได้ แดงว่ะ
มันอยู่นั่น อยู่ริมน้ำคนหนึ่งเพื่อน
สองปะ
ใช่มีสองคนทีมเนี่ย
ไปเข้ามาแล้วนี่ไอตี
แตก
เจอแล้วริมน้ำตัวหนึ่ง
หนึ่งนัด
เต็มนะเคลียร์มาท่อก่อน
แตกหมด
โอเคหมด
<laughs> เขาบี
ไม่ได้พันพันยาอยู่
โดนซ้อนอีกทีหนึ่ง ไอหมาป่าตายป่ะเมื่อกี้
ไม่ตาย
ไอลุงหมีผู้ผิดตายดิ
มึงปาระเบิดโดนปะล่ะ
ผมมาแรงโดน น่าชุบกันแล้วมั้งน่ะ
ไอ้นี่นี่ไม่ได้นี่หว่าเพื่อน
ใช่ใช่ ตาน่าจะได้อยู่ผมว่านะ มันน่าจะชุบไอ้ลุงหมีอะไอ้ลุงหมีตายนะเลือดไหลตาย
ทุบแล้ว กูเห็น
ถ้ายิงอัปเปอร์โดนอะทำไมโดนแมลงไม่ตายวะ
ไม่รู้ดิ
ผมโดนวินฟิลยิงตายนะเป็นผู้ชาย tier หนึ่ง tier สองนี่แหละ ตายชุบพี่ได้ต่อได้ปะ
ได้พี่จะต้องขอ reload ก่อน
อยู่กูอยู่กูอยู่กูเพื่อน
ฉีดยาแป๊บพี่ไปแล้ว ล็อกให้อยู่ปาไป
แตก
ตาย ด้านล่างเสียงด้านล่าง
โอเคตายเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ไอ้วูดูไอ้วูดูไอ้วูดู
อ้าวตรงนี้สองลุงหมีหนึ่ง
เอาแตกสองเหรอโอเคครบครบงั้นหมดหมดตีนี้หมดจีจี
หลบหลังหินนะพี่อยู่ตรงนั้นนะโอ้โหเม็ดเดียวเข้าหัวเลยสัตว์แม่นเกินไอ้เหี้ยนี่ น่าจะลูกฟุกอะ สวยพี่
เทรดกูได้สองเพื่อน ปอนมึงคนเดียวแล้ว
ลงไปมันลงไปพี่กำลังลงไป
สวยหมด
ลวง ใจลึก เหี้ยเอ้ยติดคือ มันก็โดนวะ อุ๊ย ชั้นล่างแล้ว โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย มันคอสกันนะซ้ายขวาระวัง
กูแอบอยู่ใกล้มึงมากเชฟ
ติดไฟติดไฟติดไฟตัวนึง
ตายหนึ่ง หน้าผม หนึ่งเมตร
ปอนฟรี
ตายหนึ่งตายอีกหนึ่งพี่ ตายสองแล้วเหลือตัวเดียว
หน้ามึงอะ
โหลดต้อง reload
โอ้โหโคตรไกล
แตกแตกเข้าหัว
ตู้แถบตู้แถบ
เข้าเข้าหัวเข้าหัว น็อกเลย
มันไหลเรื่อยมันไหลเรื่อยมันไหล
สวย
อย่าเพิ่งเข้าไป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 
ไปพี่แถบนะตรงนี้ระวัง
สแกนยัง
ยังพี่
เหลือตัวเดียวเพื่อนข้างในสุดในสุดสวย
ตายตายตาย
ปิดประตูให้หมด เก็บเก็บเก็บ
มีอีกพี่มีอีกหน้าพี่หน้าพี่ปอน
ประตูเหล็กหน้าประตูเหล็กหน้าประตูเหล็ก หน้าประตูเหล็กหน้าประตูเหล็ก
วิ่งออกข้าง
โอ้น่าจะให้พระเอกหน่อย พระเอกเก็บหล่อๆเลยเห็นไหม
เฮ้ยกระสุนม่วงสวย
แตกเพื่อน
เหลือสองตัวพี่
อยู่ใกล้ อยู่บ้านแยกกับ นอกไซต์
คมจัด บอกเลย
ชั้นล่าง
ต้องเอาอ่ะ
หลังแผ่นนี้
อยู่ชั้นล่างเหรอ
ใช่พี่หนึ่งเมตรชั้นล่าง หลังกองฟางพี่ ตัวท้ายกองฟาง
เรียบร้อยเพื่อนไม่น่ารอด
รอดดิ
รอดวะ เออจบแค่นั้นแหละ
สวยพี่
ใครยิงมันติดไฟวะ
มันติดไฟเอง
ติดไฟ
จีจีวะ
ระเบิดพี่